มา มา เอาลูกมา <laughs> เอาลูกมา นี่ นี่ไง เอานะ ตึง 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 โอ้ เร็ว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  เอาใหม่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด รถใครอ่ะ รถใครลูก
แม่
โอ้ รถแม่ อย่าเพิ่งมานะแม่นะ แม่หยุด แม่หยุด ไปบอก
หยุดแม่
ไปบอกก่อน หยุดจ้า หยุด หยุดจ้า อย่าเพิ่งเข้ามาค่ะ หยุดจ้า
ไม่ ไม่ไกล ไม่ ไม่ไกล ไม่ ไม่ไกล
ออกกำลังกายไหมตา กำลังออกกำลังกายอยู่ ออกกำลังกาย อ่ะ แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เย่ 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 ถอย ถอย ตา ตา แม่ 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 ห้ามมาแม่ ห้าม ห้าม รถใครอะลูก
แม่
โอ้ แม่ แม่ รถแม่มา พรุ่งนี้หนูก็จะได้เจอแม่แล้ว โอเคไหมคะ โอเค
เข้ามา
อย่าเข้ามานะแม่ แม่อย่าเพิ่ง เอ้ย แดงมาแล้ว แดงมาแล้ว แดงมาแล้ว
มาเหรอ เพื่อนลูก
บอกตาหยุดก่อน ตาหยุด หยุด น่ะ รถตานะ ไม่ใช่รถแม่ รถตา ตาหยุดนะ เออ ตาเลี้ยวแล้ว อย่าเพิ่งไปลูก อย่าเพิ่งไป แล้วตาจะจอดตรงไหนเนี่ย จอด ตาจอด จอดตา จอดแล้ว ไปเรียกตามาออกกำลังกายกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้ ได้ตั้งห้า
เดี๋ยวของเรามา เดี๋ยวของเรามาคู่หนึ่งเร็ว ไปมีเบียนมา
เหยียบโทรศัพท์น้องซะเนาะ
โอ้ย เหยียบไม่ได้เห็นเนาะ
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20เอา20ก่อน
อย่าไปอย่าไปอย่าไป เนี่ย ไป เดี๋ยวจะให้
จะไอ้
โอ้
เพียง
ตึง
เพียง
ไอ้น้อยถึงมาแตก
ฮอปปิ้ง ฮอปปิ้ง ฮอปปิ้ง
ขอนะ โอ้ดูท่านอน
บุย
เพียง แม่ แปมเปิด กลายเป็นทะเลไปแล้วตอนนี้ ขอ
ตีอย่างนี้เพชรเพชรตีอย่างนี้ตาตีให้ดู
นี่ไง
อ่ะเอาไว้เอาไว้ เดี๋ยวตาวางก่อนตาวางก่อน ตาวางก่อน โอ้เอ้ย เอาวาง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 
ป้าดเก่งเถอะลูกข่อยแม่
เอ้ยช่วย
เอ้ย มันเป็นโลหนึ่งคนดิ
โอ้ มาครับตี
อุ้ยสบายไหมลูกสบายไหมพลอย เออ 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 มายายตีให้ โอ้ยไม่แบกเขาพี่ไป หนึ่ง สอง สามเออเออ เออเออเออเฉียวเฉียว มายายจะทำให้ก่อน หนึ่ง สอง สาม ปก ไอ้ขอบคุณค่ะหนึ่งสองจบ เดินหัวยายฟังนะหนึ่งปก มาเก็บไว้ยาย
ปุ๊บปุ๊บ
อู้กำลังห่อนแล้วเร็วๆอู้ห่อนดีให้เฮียออกแล้ว หนึ่ง ไอ้ดูนะ ไอ้ดูนะ จะโดนเอาหัวพี่น้องเพชรนะหนึ่ง สองปุ๊บ ทีนี้เอาหัวพี่พลอยเด้อหนึ่ง สองอุ้ยทำไมหนึ่งสองสามปุ๊บ เอาน้องเพชรเด้อเด้อน้องเพชรเด้อลูกเด้อเอาหนึ่ง ใช้หัวหมู มายายตีหน่อย เอาลูกมาอ่ะถอยนะ ถอยนะ อ่ะถอยหนึ่ง เอ้ย เอามาพี่ตามาพี่ตา ตามมาพี่ตา
ตามให้มาตามให้
หนึ่ง สองสาม
มา
ป๊อก
มาตามให้
หนึ่งสอง
หนึ่งสองเอาเอ้ย
สามอีลาเป็นกรรมการไปสองคนกรรมการย้ายตีกับตาเด้อป๊อก
เอาเอ้ยเอ้ย ไม่
เอาขอ
มาใหม่มาใหม่
นะ
เอาใหม่
โยนวางนี่
เอาใหม่เอาใหม่
อย่าเพิ่ง ทำมือช้าๆลูกอย่าตีเร็ว
เอาเอ้ย
แบบนี้นะ ดูอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะให้ยายบอกสตาร์ทให้ยายนับก่อนหนึ่งสองสามตึ้ม
เดี๋ยว
ตึ้ม ตึ้มเฮ้ย พี่พลอยได้สามแล้วนะ เอาใหม่เอาใหม่ยืน
หนึ่งสอง
ไหน
อ่ะ
ปึ๊บ
ไอ้
เอ้ย น้องเพชรเก่งพี่พลอยนับเดี๋ยวอย่าพึ่ง
เดี๋ยวไป
เดี๋ยวอย่าให้ยายนับถึงสามก่อนโอเคไหมคะ
จับดีๆจับสองมือ จับสองมือจับสองมือ
หกหกหก
เท่าไหร่ก่อนหนึ่ง
อ้าวเอ้ย
สองสาม ฮึบจุ้ม จุ้มแม่
ไม่
โอ้โหเจ็บเจ็บไปพอเยอะ
หกเจ็ด
หกเจ็ดเราบอก
หอดหกหอดเจ็ดแล้ว
ปาด
สี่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 เงี้ย
คอยหอดสามหนึ่ง
หนึ่งสอง
หนึ่ง สองสาม
สามสี่
สี่
ตาแปวตาแปว
ตาเก่งตาเก่งมามานี่มานี่
ตาแปวตาแปว ไป
หก
เดี๋ยวไม้
หกเจ็ด เด็กนุ่มแม่
เอ้ยเอ้ย
หนึ่งสองสาม
เอ้ย
สี่ อะไรนะลูก
แ
แดดเหรอ
ดด
ปิดโบ
มาหนึ่งสองสาม
ปิดโบ ปิดโบ ปิดโบ
เพชรพลอยเพชรพลอย
ปิดโบ
เพชรพลอยไป
ปิดโบ
เอาดูดู
จ้ะ
เอาไป
หอมใหญ่หอมใหญ่ คือนี่คือผู้นี่สูงกว่าเนี่ยเขาเบิ้งเบิ้งเด้อ
เพชรสูงกว่า แต่ถ้ายืนอ่ะยืนด้วยกันยืน
ไม่ใช่นะเพชรนะค่อยโค้งพี่พลอย
คน
พลอยสูงกว่าดูนะดูนะดูนะ เอามาวัดส่วนสูงหน่อยสิลูกใครสูงกว่ากันเลย ใครจะสูงกว่ากันฮัลโหลโหลจอจอ
ทำไมมันดังแรงจัง ไอตัวนี้
ฮัลโหลโหลจอจอจอ
อ๋อมันดังก็ตัวนี้
ว้า ว้า